วันนี้เราจะมาดูพืช <laughs> วันนี้เราจะจะมาดูพ่อตีผึ้งกันนะครับ
เอาใหม่อีกทีนึง
วันนี้เราจะมาดูพ่อตีผึ้งกันนะครับ
ไป
หันไปครับ
อ้าวเอาใหม่
หันไปสิ
<laughs>
หันไป ควันขึ้นแล้ว
เพื่อ
จะอะไรอ่ะ
เป็นคนป่าครับ
ทำไมคุณเดี๋ยวเขาเล่นจังเลย ไม่ใช่ไหมเนี่ย
นู่นน่ะตรงพ่อยื่นมาอยู่
ลงมาลงมา ไปมา
สมุนไพรตากะเพราแมว
อะไรนะ
ยาทาตากะเพราแมวแมว
ล่วงแล้ว
อืม
พึ่งพึ่ง
หันมาหันมา
พึ่งอยู่ไหน พึ่งอยู่ไหนอะตัวดำๆอะ เห็นแล้ว
เฮ้ยทำไมทำไม
สีดำๆคืออะไรอะ
ตัวผึ้งไง
ตอนนี้พ่อจะใช้คาถายิงลมกระโดดมาตุ๊บลงน้ำเลยครับ
หาอะไรผึ้งก่อนป่ะ
ไม่หาอะไรพึ่งกะเพราแมวแมว ไปไหนอีกยิงมาบุญ
เราจะเป็นอะไร
เดี๋ยวส่งไว้หน้าไปไหม
โอ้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 
มาแล้ว โอ้มาแล้วหักหน้า
โอ้ เกือบไป
ลงอย่างราบรื่นครับ
ผึ้งเยอะ
หัวน้ำสวยๆ
ทำไมผึ้งมันไม่ออกอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยไอ้ผึ้งมัน เมื่อกี้ผึ้งมาจริงนะน่ะ เนิร์ดมาจริงว่ะ เกือบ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  อย่าพึ่งเกือบอยู่
ฝั่งนี้ไม่ยอมออกเลย
มาหมดแล้ว
อืม
ตัวอ่อนหัวน้ำสวยๆครับ หลังอย่างนี้ถ้าตามตลาดนัด นี่หัวน้ำเต็มนะ ถ้าเป็นตามตลาดนัดก็จะขายอยู่ประมาณสามร้อย แถวบ้านผมนะ ชุมแสงนครสวรรค์ เพราะว่าอันนี้แท้ๆสดๆนะครับ ดูหัวน้ำ นี่ตาปิดเกือบหมดเลยนะ ไปกินกัน